สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้ผมกับแวะมาทักทายกับพี่น้องครับเนาะ ฮ้อยวันพันโลกำลังเดินทางกลับกรุงเทพมหานครครับ เส้นนี้เป็นเส้นที่ว่ากระบี่พังงานะครับนี่ครับถนนเส้นนี้ ข้างทางครับเต็มไปด้วยวิวธรรมชาติครับ น่าจะเป็นอุทยานอีหยังสักอย่างเลยล่ะ <laughs> ผมขับบ่ค่อยแน่ใจไปได้ครับโดนๆได้มาเที่ยนึงครับกระบี่นี่ เออ นี่ล่ะในรอบ สองเดือน ที่เรามากกับไปทหารใหญ่นะครับเนาะ เห็นว่าบรรยากาศมันร่มรื่นชื่นมื่นกันเลย แวะมา อัน อัดคลิปอัดวิดีโอ แบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนักกันเนาะครับเนาะเพื่อที่ว่าผู้ใดบ่ทันเคยเห็นเอาที่จริงแล้ววิวอหย่างเนี่ยมันก็ แต่ก็ว่ามันแล้วแต่คนมักเนาะครับเนาะบางคนเพิ่นก็บ่มักว่ามันภาษาภูเขาภูเขาภาษาต้นไม้ เออก็ที่ว่าไปจังซั่นก็บ่เป็นหยังเนาะครับผม เพราะว่าเฮาสิให้ คนนี่มักเฮานี่เบิดทุกคนบ่เป็นไปบ่ได้ดอกคนสิบคนนี่ย่างมานำกันนี่ บางคนก็ แค่ได้กินก็เหม็นล่ะ <laughs> ก็เว้าเล่นว่าหัวนัวม่วนไปเนาะครับพี่น้องเนาะ เห็นวิวข้างทางมันสวยก็เลยมา ให้พี่น้องได้เบิ่ง ฝั่งนี้สิเป็นป่ายางป่าปาล์มครับทางทางนะครับบรรยากาศทางใต้เขาเจ้าก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะ บ่มีไฮ่อ้อยไฮ่มันคือทางบ้านเฮาเด้ สวยงามปะครับโอเคนะครับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ฝากพี่น้องไว้สักนิดละขอบคุณหลายที่เขามารับชมครับผมสวัสดีครับ